ตุรุตุรุตุรุ ขอทางหน่อยนะครับผม โอ้ยคันหลัง เชก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชม ทุกทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RTP Channel นะฮะ นี่ก็เป็นเช้าอีกวันแห่งสดใสนะผมก็ออกมาขี่รถเล่นนะดูแสงแดดดินะ เพิ่งจะมาเจ็ดโมงห้าสิบเนาะตอนนี้พี่Xmaxเขาก็ไปนู่นแล้วเดี๋ยวตามเขาก่อน <laughs> เพลินจัด โอ้พี่เขาไปเร็วมากเลยนะ ก็ขับมาด้วยกันนานแล้วนะ โอ้ยพี่เขาขับค่อนข้างเร็วมากเลย โอ้ยดันร้อยแปดสิบมาหาเลยจ้า เหมือนพี่เขารีบไปทำงานนะ <laughs> โอ้ยมันมันจริงๆ <laughs> หลังจากที่ผมไม่ได้ขับมาประมาณสองอาทิตย์กว่านะ ประมาณสองอาทิตย์เลยแหละเผลอหรือเปล่าวะ เฮ้ยประมาณอาทิตย์กว่าเออ นึกว่าเครื่องจะไม่ติดแล้วเพราะผมก็ ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องเลยเนาะ ไม่ได้ล้างรถดิเออไม่ได้ล้างรถ ไม่ได้ล้างรถ ไม่ได้ เช็ดรถอะไรเลย นึกว่าเครื่องจะไม่ติดละ เหมือนผมจะเห็นบิ๊กไบค์คันหนึ่งด้วยข้างหน้านะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ผมก็บอกเลยว่าตอนนี้ลมค่อนข้างแรงมากเนาะ ผมไม่รู้ว่าคน คนดูนี่จะได้ยินหรือเปล่า <laughs> เป็นการขับขี่ยามเช้าที่ค่อนข้างก็สนุกอยู่นะโอ้ยเขาขับไปนู่นแล้วนี่หว่า ไล่ต้องไล่ต้องไล่ โอ้ยพี่เขาไปเร็วเวอร์ โอ้ขับได้ตามบิ๊กไบค์ไม่ทันเลยเว้ยไม่รู้รุ่นอะไร <laughs> มีแต่คนขับรถเร็วเนาะ โอ้พี่เขาไปเร็วมากนะผมว่าน่าจะเป็นสองห้าศูนย์แน่นอนนะ โอ้โหพี่เขายังขับตามมาทันอีกเนาะ เมื่อกี้ผมดันประมาณ โอ้ยผมผมบังตา ผมขับมาประมาณ ร้อยแปดสิบได้มั้งพี่เขายังตามทันอีกอ่ะเออ โคตรเร็วเลย วันนี้ไม่ได้คนขับรถเร็วนะตอนเช้า หรือว่าผมผมผมกากไปวะ เนี่ยพี่เขาไปนู่นเลย โคตรเร็วเลยอ่ะผมผมผมขนาดผมขับมาเร็วแล้ว วันนี้เจอหลายคันมากเลยแบบขับเร็วอ่ะเร็วมากเลยบางคน แบบมีหมดปอกอ่ะทุกคันอ่ะเออ โอ้ยเขาไปทางเดียวกับเราได้ไหม โอ้ยตรงนี้มันมากเลยเทโค้ง เนี่ยผมเจอตั้งแต่ อยู่ ประมาณตรงไหนวะ ต้องเรียกว่าอะไรวะประมาณโรงพยาบาลวิภารามเนอะถ้าใครอยู่เส้นนี้ก็ประมาณสะพานท่าฉลอมเออประมาณนั้น เขายังขับตามมาอีกอะคิดดูดิ โคตรเร็วเลยนะตอนนี้เขาก็แซงหน้าผมไปแล้ว โหพี่เขาขับโคตรเร็วเลยผมตามเขาเนี่ยมั้ง นี่ก็เป็นเส้นหน้าบ้านผมเนอะ <laughs> ก็ติดแบบนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะวันไหนไม่ติดก็คือไม่ธรรมดานะครับ <laughs> แม่งติดทุกวันนะ อย่ามีมอไซค์แหลมมองมาเด้อ <laughs> โผล่หน้าออกมาชวบเปี้ยงเลยนะ นี่ไงพี่ก็อยู่ดีละแซงละ <laughs> โอ้พี่ขับเร็วจริงๆ หรือว่าผมผมว่าผมแบบกากไว้แล้วอย่างที่บอกไว้ ช่วงนี้ skill เริ่มกากอะ แล้วหมวกก็มันค่อนข้างลื่นๆด้วยนะ เป็นเพราะกล้องนี่แหละหมวกชอบจ้องกระตกลงมาอย่างเดียวอะ โอเคคลิปนี้ไปแล้ว <laughs> โดน Xmax แซงหลายรอบเลยถ้าคุณถ้าแบบผมผมไม่ค่อยได้อ่านนะมาอ่านมาอ่านตอนหลังนะ ถ้าผมอ่านแต่แรกก็จะเห็นนะโอ้โหผมผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไล่กันแซงอ่ะ ไม่ใช่ผมผมตามเขาอ่ะ ขับตามเลยนะคิดดูดิผมขับตามอ่ะ Xmax ประมาณ 300ซีซีแล้วผมต้องขับตามคิดดูดิ นี่เอาพีซียังแซงผมมาคิดดู <laughs> ผมขับช้าขนาดไหน ไม่ใช่ผมกาขนาดไหนนะ มันแบบมือมันสั่นๆเนาะ ไม่ได้ขับมานาน เนี่ยตามมาอีกแล้ว ตามยันหน้าบ้านผมเลยเนี่ยโอ้โห โอเคก็ใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะไปได้คลิปนี้จะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่ Xmax เขาแซงผมไปดีกว่า ให้เขาแซงไปนี่ไง โอ้โหแม่ขับมาขับมาด้วยกันอย่างไกลนะ พี่เขาขับขับดีจริงๆ โอ<laughs> เคไปแล้วบ๊ายบายลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย